ประมาณเมื่อเกือบสองเดือนก่อนนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเราเคยทำวงล้อตัวกิจกรรมทั้งหมดมาแล้วเนาะจำได้ว่าตอนนั้นมีแค่ถึงตัวละครคริสต์มาสนะฮะแล้วก็หายไปยาวนานเลยและในวันนี้นะครับเราก็จะกลับมาทำวงล้อสุ่มตัวกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่มีคนคอมเมนต์ขอมาเยอะมากๆเรียกได้ว่าพี่ลงคลิปไหนก็จะมีน้องแบบพิมพ์เลยนะว่าพี่ขอวงล้อตัวกิจกรรมบ้างอะไรเงี้ยทีนี้พี่มาสงสัยว่าไอตัว firework กับ Last Firework เนี่ยมันมันนับว่าเป็นตัวกิจกรรมปะคือมันมาเป็นกล่องเทศกาลปีใหม่เนาะถ้าจะไม่ผิด New Year ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มี map เป็นของมันเองอะ get ปะอ่ะเราย้อนกลับไปอย่างกล่องเนี่ยฮาโลวีนก็มี map ของมันเองใช่ปะเทศกาลฮาโลวีนอ่ะ turkey ก็มีของมันเองอันเนี้ยซานต้าก็มีเนาะคือทุกกล่องที่เป็นกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมี map เป็นของตัวมันเองใช่ไหมแต่ firework เนี่ยมันไม่มีเว้ย ทีนี้ก็ว้าวุ่นว้าวุ่นแบบจริงจังเลย <laughs> เอาเป็นว่าก็กลัวน้องน้อยใจเนาะเพราะว่าน้องไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นก็เอาไปรวมอยู่ในกลุ่มของวงล้ออีเวนต์ไปด้วยแล้วกันเนาะถือว่าให้โอกาสน้องแล้วกัน <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวงล้อกันเลยดีกว่านะครับในวงล้อตัวกิจกรรมนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดประมาณยี่สิบตัวละครนะครับโดยรวมๆเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอตัวนะยี่สิบกว่าตัวเนี่ยเนี่ยโดยเริ่มจากตรงนี้ก็เป็นฮาโลวีนเนาะแล้วก็เป็นตัวของเทศกาลคริสต์มาสนะฮะเนี่ยต้องเป็น turkey แล้วก็เป็นอันนี้ปีใหม่เนาะ firework พวกนี้สรุปก็นะว่าเป็นตัวเทศกาลกิจกรรมไปแล้วกันเนาะตัว firework นะฮะแล้วตัวล่าสุดก็สุดท้ายก็จะเป็นตัววาเลนไทน์นะครับจริงๆก็ผ่านมาเร็วเหมือนกันเนี่ยคือ map Toilet Tower Defense เองก็เปิดมาช่วงประมาณมิถุนาปีที่แล้วเนาะถือว่ามาไกลโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ส่วนตัวถ้าจะให้ดีนะตัวแรกที่อยากได้คือเป็นพวกตัวต้นเกมอะถ้าได้เป็นตัวต้นเกมนี่จะแบบสบายมากๆโอ้โห โอ้โห <laughs> เป็นจะบอกว่าต้นเกมแต่ก็ก็ยังไงอยู่สำหรับ firework ธรรมดานะไม่ใช่ Last Firework ซะด้วยก็แบบตี splash ก็จริงนะแต่ cooldown สามวิก็เอาเรื่องอยู่ไปตัวที่สองนะครับตัวที่สองขอตัวแบบต้นเกมดีๆได้ไหมตอนนี้ก็คือแบบหนักหน่วงอยู่นะครับสำหรับตัวละครที่เราได้นะฮะเอาว่ะได้เป็นตัวละครซันต้านะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวทำเงินที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ได้เนาะก็ถือว่าสบายใจไปเปาะหนึ่งอะเนาะมีตัวทำเงินก็สบายสบายประเด็นคือถ้าไม่ได้ตัวละครดีๆก็เอาซันต้ามาก็เท่านั้นอะตัวที่สามนะครับจะได้เป็นตัวอะไร เฮ้ย Corrupted ว่ะโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้นี่ราคาแบบ แพงเอาเรื่องเลยตัวเนี้ยคือราคามันแพงนะแต่ตัวละครไม่ได้โหดแค่ว่ามันเท่แล้วก็มีจำนวนผลิตน้อยเนาะถ้าจะไม่ผิดนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย มั้งสำหรับตัว Corrupted เนาะถ้าเป็นเงินจริงนะตัวที่สี่นะครับก็โอ้วาเลนไทน์มาโซนนี้อ่าได้เป็นส่วนของตัวฟาร์มนะครับตัวฟาร์มเงินได้มาสองตัว <laughs> เออชิบหายแน่นอนเลยอย่างเงี้ยตัวฟาร์มเงินเยอะก็ไม่ดีนะประเด็นเลยถ้าสมมติมีตัวฟาร์มเงินเยอะตัวละครไม่ดีนี่คือแย่ส่วนตัวผมไม่ได้มองว่า Corrupted มันดีนะเว้ยเล่นยากด้วยถ้าเทียบจริงๆปัจจุบัน Corrupted กากกว่าตัวคิวปิดอีกนะอันนี้พูดจริงโอ้มาโซนคริสต์มาสว่ะตัวสุดท้ายแล้วได้เป็นตัวของ โอ้ godly ใหม่ว่ะ Titan Present Man พูดถึง godly ใหม่ ตั้งแต่ตัวเทศกาลคริสต์มาสก็ไม่มี godly มาอีกเลยเนาะเรียกได้ว่าหายไปเลยดันเอา ultimate มาแทนนะนะประเด็นเอา ultimate มาแต่ไม่ทำ godly มาเพิ่มก็ก็นะโอเคทีนี้เราก็ไปดูนะครับว่าจะได้ด่านอะไร จริงๆก็มี Enrage นะ แต่แทบไม่เคยสุ่มได้ Enrage เลย หรือว่าพี่ควรทำคลิปแยกว่าแบบวงล้อเฉพาะสาย Enrage เท่านั้นอะไรเงี้ย ถ้าอยากให้ทำเป็นวงล้อ Enrage แยกออกไปก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ น่าจะได้เป็นด่านของ Desert ทะเลทรายนะฮะ ด่านนี้ก็ไม่ได้เล่นนานละ เอาจริงด่านนี้แอบเล่นยากนะ คือมันเป็นทางตรงเนาะ ก็ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นไง สำหรับทีนี้มันมีตัวทำเงินอ่ะ คิดว่าถ้าได้ hard เนี่ยผ่านอยู่แล้ว แต่ Nightmare อันนี้คือไม่ชัวร์เหมือนกัน ถ้าสมมติวางตัวละครไม่ดีก็มีโอกาสแพ้แล้วกัน มั่นใจอะว่าถ้าวางไม่ดีคือแพ้เลย โอเคครับ ก็ได้เป็นของระดับ Nightmare เนาะ ในรอบนี้เรามีภารกิจหน่อยละกัน เราไม่ได้ทำภารกิจมาหลายครั้งแล้วเนาะ ก็ขี้เกียจไง คือช่วงที่ผ่านมาขี้เกียจเพื่อให้ชีวิตลำบากขึ้นนะครับ เราไปดูในส่วนของภารกิจกันเลยดีกว่า เพื่อให้เกมมันยากขึ้นเนี่ย พี่จะกำหนดว่าภารกิจแรกเนี่ยเราห้ามลง godly เกิน สาม ตัวนะครับ เพื่อหลายคนไม่รู้นะ godly ใหม่เนี่ยมันมีข้อดีคือเราสแปมได้แล้วก็ถ้ามันปาออกกล่องทองนี่คือโกงมากเลย เพราะงั้นนะครับตอนจบเกมเนี่ยต้องมีแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะห้ามเกิน ภารกิจที่ สอง ก็ตัวละครที่เราเอาไปทั้งหมด ห้า ตัวเนี่ยอย่างน้อยต้องลง หนึ่ง ตัวนะครับคือยังไงก็ได้นะครับแต่ตอนจบเกมต้องมี ห้า ตัวละครนี้อยู่ใน map และภารกิจสุดท้ายนะครับนอกจากอยู่ใน map ห้าตัวละครนะต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง ตัวละครที่เลเวลตันนะครับถ้าถามว่าอะไรยากสุดนะพี่ว่าการลง godly ได้ สาม ตัวเนี่ยยากสุดแล้วเพราะไอ้ตัว Corrupted นี่มันไม่ได้โหดเว้ยพูดจริงมันใช้เงินในการอัพเยอะแล้วตีเป้าหมายเดียวด้วย โดยตัวละครที่เราใช้ ห้า ตัวละครก็จะประมาณนี้นะฮะ บอกเลยว่าปัญหาหลักน่าจะเป็นเรื่องของต้นเกมนะครับ ชิบหายแน่นอน โอเคครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปพี่ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง สองหมื่น เกือบ สองหมื่นสองพัน แล้วเนาะ แล้วก็ขอฝากร้านที่ซื้อตัวละครแบบปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ จะหาตัวละคร Toilet Tower Defense ดีๆทั้งทีก็หาไม่ได้ จะสุ่มเองก็เกลือ วันนี้พี่ก็เลยมีร้านดีๆมานำเสนอ Bew PaKorn ร้านค้าดีมีคุณภาพที่มีตัวละคร Toilet Tower Defense สุดตึง ที่มีให้เลือกซื้อมากมาย และนอกจากนี้ยังมีบริการอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตัน Blox Fruits หรือจะเป็นบริการต่างๆใน Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็ตาม ทุกอย่างปลอดภัยการันตีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน และที่สำคัญนะครับ ตัวละครมีให้ซื้อแทบทุกตัวเลย ตัวใหม่มาปุ๊บ มีขายให้ปั๊บ สินค้าถูกๆสุดคุ้ม นึกถึงตัวละคร Toilet Tower Defense ก็ต้องนึกถึงร้าน Bew PaKorn เท่านั้น เหมือนเดิมครับ ช่วง wave แรกๆจะทำการวางแต่ตัวทำเงินซันต้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ wave สามก็มาวางตัว Firework ตัวแรกนะครับ ตัวเนี้ยปัญหาหลักเลยจะเป็นเรื่องของ cooldown level หนึ่งเนี่ยมัน สาม วินาทีนะ คือ damage ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันจะตีไม่ทันในพวก small toilet ที่เดินเร็วๆเนาะ ก็ต้องวางเพิ่มอีกหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ อืม ประมาณนี้ละกันเนาะ ตรงนี้น่าจะพอไหวแล้วเนาะ จริงๆ คือถ้าเลเวลสามอ่ะ มันถึงลด cooldown ไปอีกหนึ่งเป็น สอง วิก็ค่อนข้างเยอะไป ก็เดี๋ยววางตัวทำเงินวาเลนไทน์ก่อนเนาะสองตัวละคร ทีนี้ก็วาง Firework เพิ่ม หนึ่ง ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บเงินอัพ Firework ตัวแรกที่เราวางเนี่ยขึ้นเลเวลสามไปเลย จริงๆ อัพไว้แค่เลเวลสามก็พอนะ มันเปลืองเงินอ่ะ แต่เลเวลสามมันทำให้แบบลด cooldown จากสองเอ้ยจากสามวิเป็นสองวิเนาะ แต่ถ้าอัพขึ้นเลเวลสี่เนี่ยมันใช้พันห้าเราไปวางตัว Titan Present Man ดีกว่าอ่ะ wave เจ็ดเราก็วาง Titan Present Man ตัวแรกแล้วนะครับ เท่าที่ดูมานะ ปัญหาต่อไปคือเราต้องรีบวางตัว Corrupted เนาะ เพราะว่า damage ดี พี เอส เรายังไม่มีนะครับ หลังๆจาก wave เจ็ด wave แปดเนี่ยตัวเลือดเยอะมันเริ่มมาแล้ว ตัว Titan Present Man เนี่ยมันทำ damage ไม่ทันอยู่แล้วเว้ย เดี๋ยวดู damage Corrupted นะ มันใช้เงินวาง ห้าร้อย damage ต้นเกมมันถือว่าแรงมากเลยเว้ย ปัญหาคือถ้าไม่เลเวลสี่ระยะในการโจมตีมันจะแคบมากๆสำหรับ Corrupted อ่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็เลเวลสามนะครับ ก็ยังตีไม่ได้ไกลพอเนาะ wave ที่ สิบ นะครับ ผมตัดสินใจที่จะวางตัว Titan Peasant Man ตัวที่ สอง ไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า Corrupted เนี่ยเป็นเป็นเป้าหมายเดียวนะครับ ต้องเอาพวก Titan Peasant Man นี่แหละมาแบบทำ damage splash ตีตัวเล็กๆด้วย แล้วตำแหน่งที่เราวาง Corrupted นี่คือแย่มาก ถ้าไม่เลเวลสี่เนี่ยตีไม่โดนรอบตัวเว้ย ต้องเลเวลสี่อะเลเวลสี่คือระยะมันเพิ่มเป็น สี่สิบ อันนั้นจะแบบตีโดนเยอะมาก อ่ะ ก็คือเลเวลสี่เรียบร้อยแล้วนะครับ damage สองพันห้าร้อย cooldown ศูนย์จุดห้า ระยะ สี่สิบ ก็ ดี พี เอส วิละ ห้าพันอะเนาะ ดูเล่นยากไงไม่รู้ทำไมเราไม่ได้สุ่มแบบได้พวก Cupid Frost ดี เจ ก็ได้ หรือจะเป็นตัว Sinister ก็ได้เชฟก็ได้ อยากได้พวกนั้นอะได้พวกนั้นคือชีวิตสบายมากเลย อืมทำไงดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บเงิน ห้าพัน เนาะในการอัพ Titan Peasant Man เนี่ยให้ขึ้นเลเวลสองเนาะ Titan Peasant Man เลเวลสองเนี่ยใช้เงิน ห้าพัน นะครับ แต่ก็ status ที่เพิ่มมานี่คือแบบเพิ่มมาเยอะมากเลย แล้วที่สำคัญคือ cooldown เนี่ยมันลดไปเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า จาก หนึ่ง วินาที โอเค เดี๋ยวพี่ข้ามไปตรงนั้นเลยแล้วกันเนาะ ใน wave ที่ สิบหก นะครับ Titan Peasant Man แล้วก็ขึ้นเลเวลสองเรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางก็มีการลงพวกตัว Firework มาคอยรับสถานะบ้างนะฮะ นิยามช่องพี่คือตัวละครไหนถูกสุดตัวละครนั้นกันสถานะเสมอ ขำตอนที่เล่นนั่นน่ะไอ้คาตานา Speaker Woman เนี่ยแม่งโดนลงรัวๆเลย นี่ก็เดี๋ยวเก็บเงิน สี่พัน นะครับในการอัพ Corrupted เนี่ยให้ขึ้นเลเวลต่อไปนะฮะสำหรับน้องคนไหนที่ไม่รู้จัก Corrupted นะครับ Corrupted เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกว่าเป็นคนคอนเนาะคนคอนของยุคของฮาโลวีนเป็นตัวละครที่มี ดี พี เอส สมัยนั้นคือแรงที่สุดแล้วอ่ะขึ้น wave ใหม่เงินพอแล้วนะครับขึ้นเลเวลห้าเรียบร้อยแล้วคือน้องเป็นตัวละครที่มี damage เยอะก็จริง ตีเร็วมากด้วยแต่ก็ปัญหาที่ตามมา คือมันเป็นตัวละครที่ดีนะ แต่เงินในการอัพแบบมันใช้เยอะเกินไปแบบมากๆเลย แล้วก็ไม่มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนอกจากตีเร็วตีแรงนะครับ แล้วก็กันสถานะได้ประมาณ สองสาม ที่แค่นี้เลย แต่ที่แน่ๆนะ พี่ว่า wave ยี่สิบ มีแววหลุดว่ะ wave ไหนที่มีตัว ยู เอฟ โอ เนี่ยมักจะแบบมีปัญหาเสมอเว้ย สงสัยต้องอัพ Titan Peasant Man ตอนนี้ขึ้นเลเวลสองละมั้งเก็บเงิน ห้าพัน อ่ะ อัพเลย อย่างน้อยก็แบบปลอดภัยไปหน่อยนึงแล้วกันเนาะ โอเคครับ ทีนี้เนี่ยก็เก็บเงิน เจ็ดพัน ในการอัพตัวพี่คนคอน Corrupted ของเรานะฮะ wave ที่ ยี่สิบสอง นะครับ Corrupted ของเราก็ขึ้นเลเวลหกแล้วนะฮะ เห็นปะขึ้นเลเวลต่อไปใช้เงินอีกหมื่นหนึ่งคือการอัพแต่ละเลเวลมันใช้เงินเยอะเกินไปจริงๆเว้ยใน wave ที่ ยี่สิบห้า นะครับ เราก็มีเงินพออัพ Corrupted Camera Man เราคือเลเวลเจ็ดนะครับ บอกเลยว่า damage สองหมื่นห้าพัน ก็จริงแต่ก็มันเป้าหมายเดียวอะโคตรลำบากเลย แล้วเราก็วาง Titan Peasant Man นะครับ ตัวที่ สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้คือเราไม่สามารถ auto skip ได้เลยนะครับ แต่คิดว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะสบายอยู่ ก็เดี๋ยวเราไปอัพตัวซันต้าทั้งหมดให้เลเวลหกส่วนตัว Speaker Woman Rose Farm ของเราก็เลเวลตันหมดแล้วแค่ สอง ตัวละคร เพื่อไม่คลิปยาวนะครับ เดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนช่วงที่ซันต้าเลเวลตันหมดแล้วนะครับ ใน wave ที่ ยี่สิบเก้า นะครับก็ซันต้าและตัวทำเงินทั้งหมดของเราก็เลเวลตันหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ขอวาง Corrupted Camera Man เพิ่มอีกหนึ่งตัวละกัน บางทีพี่ก็สงสัยนะทำไมน้องๆชอบดูวงล้อกันวะแบบมันดูลุ้นดีหรอหรือว่ายังไงไหนลองคอมเมนต์กันดูซิว่าเอ้ยพี่ผมชอบแบบพี่ทำวงล้อเพราะว่ามันดูลำบากดีหรืออะไรอย่างงี้ก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเราวาง Corrupted Camera Man ตัวที่สองแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวอัพให้ขึ้นเลเวลเจ็ดไปเลยละกันเนาะคือตอนนี้เราได้เงินจากการเปลี่ยน wave หนึ่ง wave อะจากซันต้าแล้วก็ตัว Speaker Woman Rose Farm อะประมาณ wave ละ เจ็ดพันสองร้อย เนาะก็ถ้าเคลียร์พวก Toilet ด้วยอัพ wave ด้วยก็น่าจะได้ wave ประมาณละหมื่นเนาะก็เยอะอยู่โอเคขึ้นเลเวลเจ็ดแล้วทีนี้ก็ทำไงดีรู้สึกว่าตอนนี้ทุกตัวละครเนี่ยเลเวลตันหมดแล้วเหลือแค่ Titan Peasant Man ตัวเดียวที่ยังไม่มีสักตัวละครเลยที่เลเวลตันนะคือพี่แกก็ใช้เงินอัพเยอะไง สี่หมื่น แต่เข้าใจนะใช้เงิน สี่หมื่น แต่พลังโจมตีก็เพิ่มเป็นวิละ สี่หมื่น เหมือนกันอ่ะก็ไม่ได้แย่นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเก็บเงิน สี่หมื่น แล้วกันเนาะในการอัพตัว Titan Peasant Man ให้ขึ้นเลเวลสามให้มันขึ้นสักตัวเถอะ <laughs> นี่คือลงสามตัวยังไม่ขึ้นสักตัวเลยเอ้ย wave สามสิบห้ามัน มันมีแววว่ะ มันมีแววบ้านแตกว่ะ แล้วคือก็เงินนี่ก็มีขึ้นนะสี่หมื่นในการอัพเลเวลสามแต่ว่า แต่ว่าตัวนี้มันเหมือนจะหลุดจริงๆอะเนี่ยทำไงดี <coughs> เราคุยกันภารกิจว่าเราสามารถวางแค่ godly ได้แค่สามตัวใช่ไหมแต่เราคุยกันแล้วไว้ว่า อืม เราลงได้สามตัวก็จริงแต่เราลงเพิ่มด้วยนะ ลงเพิ่มแล้วขายให้หมดนะครับ ตอนจบให้มันมีแค่สามตัวพอ เป็นไง มันคือเล่ห์เหลี่ยมเว้ย ชีวิตเรามันก็อย่างเงี้ยน้อง <laughs> เอาจริงป่ะ โคตรแถ โอเค คิดว่ายังรอดอยู่นะครับ อืม เกือบ เกือบละ เกือบไม่ผ่านแล้วจริงๆ ปัญหาก็น่าจะติดแค่ wave นี้ wave เดียวเนาะ ก็น่าจะยาวๆเลยละ ตอนนี้ก็เป็นว่าเราลงครบทุกตัวละครนะครับ แล้วก็ทุกตัวละครเนี่ยเลเวลตันหมดแล้ว เอาจริงป่ะ เป็นวงล้อที่รู้สึกว่าเหนื่อยแปลกๆ ก็ไม่รู้ทำไมนะ แต่รู้สึกเคยโดนหนักๆมาแล้วเนาะ ก็ตอนนั้นทำ End Raid ป่ะ แล้วโดนไป ร้อยยี่สิบ กว่าทีอะโคตรทรมาน ก็ทีนี้เดี๋ยวพี่จะทำการเก็บเงิน สี่หมื่น นะครับในการอัพ godly อีกสองตัวให้มันเลเวลสามเนาะ ก็ลงแล้วก็ต้องเลเวลตันนะ ถ้าไม่ตันนี่คือไม่ได้นะ ก็สองตัว แปดหมื่น นะครับ wave หนึ่งได้ประมาณหมื่นกว่าๆก็ประมาณแปด wave ส่วนตัวคือตอนนี้เราสามารถแบบปล่อยได้แล้ว แต่ก็ยังยังพูดเหมือนเดิมนะ ทีมเนี้ยมัน auto skip ไม่ได้ คือมันทำไม่ได้จริงๆเว้ย คือแค่ลองกด skip แบบสอง wave ติดอ่ะ อันนั้นก็คือไม่รอดละ อ่ะ ตอนนี้ก็ สามหมื่นเจ็ดพัน ละขาดอีกนิดเดียวนะครับในการขึ้นเลเวลสามของ godly ตัวที่สองนะฮะ โอเค ได้แล้วครับ ก็ขึ้นเลเวลสามแล้ว เฮ้ยเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ Titan Present Man นะฮะสามตัวนี้ต้องเลเวลตันนี่คือมันใช้เงินเยอะเหลือเกิน อืม เอาไงดี ระหว่างทางเดี๋ยวเราวางตัว Corrupted เพิ่มดีกว่า ก็ทยอยขายตัว Firework กันเนาะ แล้วก็วาง Corrupted เพิ่ม อืม แต่ก็เดี๋ยวคลิปยาวไปเดี๋ยวพี่ขอตัดไปช่วงตอนที่ Titan Present Man ตัวที่สามเราเลเวลตันเลยนะครับ ใน wave ที่ สี่สิบห้า นะครับ Titan Present Man ตัวที่สามของเราก็เลเวลตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในระหว่างทางนะครับพี่ก็ขายตัวละครที่แบบมันซ้ำๆอย่างตัว Firework เนี่ยที่แบบไม่มีประโยชน์ก็มาวางตัว Corrupted Camera Man ไปนะครับ บอกเลยว่าต้องคำนวณดีนะ เรามี mission ของเราคือภารกิจหลักอะต้องมีทุกตัวละครใน map นะ อย่างน้อยหนึ่งตัวใช่ไหมก็เอามาห้าก็อย่างน้อยมีหนึ่งตัวที่เลเวลตันด้วยนะครับ พี่รู้สึกได้เลยนะเว้ยว่า Titan Present Man แม่งเหมือนมาลุ้นกาชาว่ากล่องทองออกก็คือดีอะแม่งปาทีนึงคือแบบเลือดหมดหลอด น่าจะไม่มีอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวขายตัวทำเงิน แล้วก็ตัวละครที่แบบ Firework ที่แบบเราไม่ได้ใช้แล้วอะมาวางตัว Corrupted Camera Man นะครับ งั้นก็เดี๋ยวพี่ขอตัดไปที่ wave ห้าสิบเลยละกัน ตอนนี้ก็ wave ที่ ห้าสิบ นะครับ พี่พี่เผลอว่ะ เมื่อกี้พี่เผลอขายตัวไอตัว Speaker Road Farm ชื่อยาวจัง ไปเนาะ ก็เดี๋ยวต้องลงใหม่นะฮะ เพราะว่าเราเราบอกแล้วว่าตอนจบเกมเนี่ยต้องมีทุกตัวละครเนี่ยที่เอามาเนี่ยอยู่ใน map เว้ย แล้วต้องเลเวลตันด้วย อ่ะ ก็วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อัพให้ตันไปเลยเนาะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเงินไม่พอเหรอ ชิบหายแล้ว เดี๋ยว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 ต้องขายตัวหนึ่งละ ขายตัวตัวไหนดี ขายตัว Corrupted แล้วกันตัวนี้ อ่ะ ขายแล้วก็มาอัพให้เลเวลตัน ภารกิจเราสำคัญเว้ย เพราะฉะนั้นมันจำเป็นจริงๆ โอเค บอส โอ้โห เห็นปะเห็นกล่องทองปะบอกเลยนะครับว่านัดเดียวจอดนะฮะ มีน้องๆ คนไหนอยากเห็นแบบ Titan Present Man ไปอยู่ใน End Raid ไหมว่าจะไปได้กี่ wave เดี๋ยวลองดูไหมคอมเมนต์กันได้นะครับ อ่ะ เราไปดูภารกิจของเราดีกว่า อืมอย่างภารกิจแรกนะครับกอลลี่ลงได้สามตัวก็ตอนจบจะเห็นนะว่ามีอยู่สามตัวพอดีภารกิจที่สองก็ลง unit ครบห้าตัวนะครับก็อันนี้เกือบชิบหายแล้วตอนจบคือลืมวางไม่สิต้องบอกว่าเราเผลอขายตัว Speaker Woman Road Farm ไปนะครับก็วางใหม่ใน wave ที่ห้าสิบเนาะก็รอดเนาะส่วนภารกิจสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกตัวละครของเราเลเวลตันหมดนะฮะก็ผ่านเนาะโอเคครับภารกิจในวันนี้ก็รวมๆก็โอเคอยู่นะแต่พี่ลืมไปว่าปกติพี่จะมีภารกิจที่แบบจำกัดเวลาในการลงก็อันนี้พี่ลืมจริงๆเอาเป็นคราวหน้าแล้วกันเนาะ เป็นไงครับสำหรับวงล้อตัวกิจกรรมนะฮะก็ปัจจุบันก็มีหลายเทศกาลโผล่มาค่อนข้างเยอะเนาะก็มีตัวละครยี่สิบตัวถ้าอยากให้ทำวงล้ออะไรก็บอกได้นะครับตอนนี้ก็มีคิววงล้อที่แบบเอา สามสี่ วงล้ออยู่นะแต่ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะตอนนี้พี่เก็บหัวใจให้ครบ สองหมื่น เดี๋ยวจะเอามาแจกตัวละครด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย